เฮ็ดหยังอยู่เก็บแต่ใบกะเพราไปได้บ่
มันมีพริกแกงเหลืออยู่เดะ
เออพริกแกงเราเหลืออยู่
โอเค
Prepare to engage.
มึงคุยกับใครนี่ก็
คุยกับน้อง ตีแท็กกลางไหมเพื่อนแท็กกลางเอาลุมน้อยอะ แท็กกลางเอาลุมน้อยจะเวลสองพอดีเพื่อน
เจอกับไผ อาชิ อาชิ
เหนียว แพทไหมแท็กกลางไงแท็กไหม
เออเพราะว่าอันนั้นมันอันนั้นเด้ มันดันป้อมก็บ่ได้นะ
เปลี่ยนกลางหลาย
ไหลไปบูบ่
ๆเจ็บ รวมมันขึ้นมาแล้วเพื่อน
บ่ป่าบ่
บ่ไปเล่นแค่นี้ บ่ได้
I've got a need for speed.
เดี๋ยวคลิปชุดต่อไปได้บวกแค่ อาจจะ
เล่นได้อยู่บ่
บ่ได้เอ้ยได้เจ้ามาได้เจ้ามาได้เลย
Zoom, zoom! Watch your head!
ทันแล้วทันแล้ว
First blood!
มีตันมีตัน อู้ขึ้นไวใช่ไหม
เฮ้ยวิลาวิลาไปแล้ว
เม็ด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 
You have defeated an enemy! The fox!
มันยังบ่ได้เอาแดงไปแม่นบ่โอเค
คือมันบ่กล้าออกมา เพื่อนเอามันดูมันแล้วกัน
อ๋อน้องมึงนี่หว่า
All right!
บ่ได้เติมเด้อแพ็กหนึ่ง
นี่เอาเวทีเลย ก็ขึ้นมาบ่ชื่อมันน่าจะขึ้นมานะมันฟาร์มแล้วแล้วนี่
อืม
ชื่ออยู่กลางชื่ออยู่กลาง
Watch your head!
An ally
พวกเราได้รถ
โอ้
คือว่าไงวะ ตายเมื่อกี้ไม่ได้
ที่เหนียวมันบาปไป
เดี๋ยว งาม
ระวังเด้อบนน่ะ
ที่เหนียวขึ้นมา
ดูได้เกือบละคว้ากันเวทสองกินเลยนะ
เจ๊พี่
สองเลยเหรอใจอาก็มันถอย
ทอย
แกกับถ้อยแล้ว
กับพ่อน่ะมั้ง
เออ กับสองสิ่งว่าไก่อากับทอย
กูบอกอีกแล้ว
เราบ่ได้หมายถึงว่าทอยสองสิ่งนะ
โอ้เอาที่วันตีปะ ตียัดหนามันตายได้ตีบางทีนะ
มันต้องเบิ่งขวาอะ ดักบ่ได้ว่ะ
เอามังกรก็ได้มังกรก็ได้เอามังกรก็ได้
ล่างเฮาโดนว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห
เฮ้ยเวียนได้เด้เวียนที่อยู่นี่ที่
An enemy has been defeated.
Okay.
ไปออกมา บ่หานาทีว่ะ
เอามังกรสิหาที่เสียเวลา
บ่เสียดอกคลิปเขาแล้วอย่างน้อยก็ได้จักครึ่งแน่นะ โอ้
แตกอีดีแล้วนะมึงเป็นเด่นไป
โอ้ยแตกอีหลีเดี๋ยวเออ
แรก
อ้าวไอ้ห่า อ้าวไอ้ห่า
นี่พี่เราบอก
จริงได้บ่จริงได้บ่
เอากูรอดว่ะเฮ้ยปาฏิหาริย์ว่ะ
กบกบบนกบ
มันบาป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 
Been defeated.
ตามแมงสิ
มีตีเด้อ
โอ้โหเดี๋ยวกลับไปกันบนนี้
มึงพูดไปกันงานมึงไม่ไหน
ทันบ่วะ
แตกได้นะบุญนะหานาทีอ่ะ
ปิดเลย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 ได้
An ally has been defeated.
คนได้คน
Your tower has been destroyed.
ได้คนได้คน
An enemy has been defeated.
แหมอืมอืมอืม
อู้
ตีป้อมกบตีป้อม
An enemy has been defeated.
ตายบ่
Your team has destroyed a tower.
แดงแดง
มามา
ตีป้อมกบกบไปตีป้อมกบ
ข่อยสิฟาร์ม ข่อยสิได้ฟาร์มบ่นี่
อุ้ย เอ้า เอ้าบ่อุ้ย
มันว่าถอยถอย
ข่อยยังออกบ่ได้อยู่เด้อนี่
An enemy has been defeated.
อืม บ่ได้เล่นนำหมู่ซ้ำ
บ่ได้บ่ได้
I've got a need for speed.
มาว่าเมียติบได้อยู่นี่
Watch your head!
ซื้อขวาซื้อขวา
เออไงครับตีป้อมไหมตีป้อมปะ
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ล่างเบิดทุกอย่างแล้ว โอ้เทียยิงปี
โอ้ยซิวออกซิวอยู่ใส่ปะซิวอยู่ใส่ปะ
เอาหมดหัว
เจ้าออกไปเด้อ
ลองดูดู
ชิบหายแล้ว
อุ้ยตายไปแล้ว
โอ้ย
โอ้เบอร์บันตีบ่ทันไอ้
แตก
บวกกบโอ้ไม่แม่น
ไปเลยไปเลยไปเลย
บวกกูลืมกูนึกว่ามึง
ทำไมมันเคลียร์บนนี้ มันถึง
ตั้งแปลงเกลียด
มันได้หลายกว่าวันเด้อ ถ้ามันเอามาก่อเลยเลย
สลับ สลับเลยสลับเลย
เฮ้ยมันดักกูเด้นี่นะ
ดักเจ้า
นั่นแหละ มาซอยบ่นี่ โอ้หมูมาอยู่มาหมูมาอยู่
ดึงเชือกไปไกลครับ
ไว้บ่สามสองสามสามมา
ล่างเท่าไหร่ล่างเท่าไหร่จะดันบนต่อล่างเท่าไหร่
โอ้เอ้า
สามคนโอ้ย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 
ล่างสาม
To the fastest girl in
Okay.
โอ้บ่ต้องมีกูละมั้ง
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว
เดี๋ยวไอ้ไปดักหลังดักหลัง
เอาลงมาลง
An enemy has been defeated.
เข้าเข้าเข้า
An enemy has been defeated.
เอาที่เขา
You have defeated an enemy.
ที่ทำมา
ที่จริงน่ะเปิดห้องได้ด้วยนี่
An ally has been defeated.
ไปเลยไปเลยมีแต่
มันหลายไหม มันตายหลายไหม
อีไม่เนาะ
Your team has destroyed a
อ้า
ต้องให้อยู่ย่าประกอบบุรุษได้บ่
ไม่ต้องหรอก
ผมดันต่อเด้อพากัน
เอ้ยล้าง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 มามามา
ล่างเนี่ย
กันบ้านซื้อๆก็ได้เด้อ
ล่าง ล่าง
หาทิว
ฮัดโถ อะไรเหรอวะ
มันบ่เข้าแล้ว
เลี้ยวลงไปเด้อเลี้ยวลงไประวังซ้ายมือ
ชิบหาย
ไม่ได้เติมเด้อไม่ได้เติมเด้อ
มีวิธีถอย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 
ซื้อมาซื้อมาเออให้มันซับอยู่ที่
โอ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้
ไหวบ่ไหวก็ถอยไป
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
พยายาม เดินไปทางหุ่นอย่าให้เห็นไอ้เนี่ย
An enemy has been defeated.
ซิวน่าจะมีอันตีแล้วโอเคโอเคซิวอันตีแล้ว
เดือด
ปิดหลังได้บ่ครับปิดหลังได้บ่
เร็ว
โอ้มัน
มีกินล้างเพื่อนเอาเวลาโต
โอ
โอ้ซิว
้
Ally has been defeated.
กิ้งไปกิ้งไปกิ้งไป
Shut down.
เออ
โหบ่ได้ว่ะ
มันสวนสายอะไร
ตายแล้ว
มันว่า
An enemy has been defeated.
มันบ่ตาย
เฮ้ยมันสวนว่ะ
ไอ้ตีแล้วว่าตียัง
มันตีพลาดแล้วบ่
มัน
บ่พลาดนะ
ดีเร็ว
มัน
ตายตายตาย
Shut down.
Okay.
เอ้าบ่กดไปขาว่ะ
Never try to outfox a fox.
เสียห้องมัน
ข่อยงงเองเมื่อกี้อ่ะ
ตายตอนนี้
เที่ยว
ที่จริงน่ะข่อยบ่ควรจะยืนอยู่ตรงนั้นมันต้องให้คนนึงอ่ะ มาโซนไว้ไง
โอ้กำลังใจคือ
คิดว่า damage มันน่าจะหารถึงแต่ว่าข่อยเข้าไปลึกกว่า บูบ่อยู่แล้วบ่นี่
เก็บบนนะเก็บบนนะเก็บบนนะ
ไปกำลังไป
เขาเรียกกบเขาเลย เติมอยู่
ได้เลย
ซิวมา
ตัวหลังบ่
ตัวไหมตัวไหม อู้ชิบหายแล้ว
เจอไผ
ไม่ตายเก็บซิวเก็บซิวก่อน
เหลือชิบหายว่ะ
An enemy has been defeated.
เขา
เบิด
เบิด
ดันกลางกัน
ว่าเฮ้ยบนเลยบนเลยไม่ต้องไปบน
An
เฮ้ยดันไปสองทางนะ
เออเดี๋ยวข่อยดันบน กูมันเล่นข้างล่างอะไรอยู่
Aced. Your team has
เอ้ามันจะบ่จบรถบ่ซ้ำนี่นะ
ก็จบยังไง
จบได้แล้วเนาะ
เดี๋ยว
บนได้เร็ว
Your team has destroyed a
จบไปเลยจบไปเลย
ต้องไป
tower. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาคือบ่จบ
บ่ตีป้อม
จบบ่ได้กด คลิปอันเบิดเบิดอันนั้นเบิดอันนั้นเบิด
Team has destroyed a tower.
คลิปเบิด บ่
คลิปเบิดคลิปเบิด
กูก็ตีป้อมอยู่นะ
กูซะอัน
ผมก็กดตีอยู่แต่ว่า
ตีสวยเลยเมื่อกี้นี่
มันเคลียร์คลิปก่อนบ่
คลิปเบิดคลิปเบิดมันเคลียร์คลิป
ผู้ใดมาเชียร์คลิปวะ
มันเคลียร์คลิปมันเคลียร์คลิป
แต่เขามาเชียร์คลิปเมื่อกี้เนี่ย
มันก็จะเคลียร์เร็วแท้
โอ้ งงเลยว่ะ
มันเคลียร์คลิปมันเคลียร์คลิปดิ
เออมันเจอตีกูทั้งสองตัวเลยแหมเมื่อกี้เนี่ยคลิปก็ตาย
เฮ้ย
โอ้งงเลย
ผมกดตีตลอดเลย
โอ้งงว่าคลิปก็ตายเลย
มันเอาคล้องมันเอาคล้องมันเอาคล้องอยู่ที่มึงนู้
ไปเอาของ
โอ้เจ็บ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 
เอ้ยมันเอาแล้วนะมันเอาแล้วนะ
ถูกจับแล้วผม
เจ็บว่าเพื่อน
โอ้ตายแล้ว อืมน่าสิยาก
ทาชีทาชี
ตายแล้ว
โอ้ถอยถอยมามีลางมามีรุ่น
ลากมั่งเด้
เออบิวตี้ยี่ให้อยู่เออบิวตี้รถสวนสวนสวน
เฮ้ยเขาแล้ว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  ไอ้กอบยกถึงอีบ่
เออเออได้ได้ได้
บ่มีล่าง เอาได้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  มีบอสกิลบ่ โอ้ไปได้ถอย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  ผมถอยเด้อ
An enemy has been defeated.
ได้สวย
เอามังกรเอาข้องข้องข้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็ว
เดี๋ยวให้บิวตี้มาเปิดให้ก่อนดิ
อะไรชน
บ่ซนแล้วข่อยบ่ซนเองแล้ว ลาบ แหมมันมาแล้วมันมาแล้ว
เห็นมันเห็นมัน
เอาปล่อยล่างตัวห้องแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องเขาต้องเคลียร์กลางก่อน
มันเห็นหน้า เดียวอย่างเดียว
เคลียร์กลางแล้วไปเล่นล่างมาเนี่ยโอเค
เออบิวตี้เห็นแล้ว
ปล่อยคลิปชุดนี้ได้บ่เนี่ย
ไปได้ไปได้ไปได้
แยกกันถูกต้องมาก
ไอรีนต้องแยกด่านอยู่แล้ว
มันบอกว่ากันกับอินแม่งเลย
มีอันตีบ่ บิวตี้มีอันตีนี่บ่
มีมีพี่ มีครบทุกอย่าง
เปิดเขาเลยเนี่ย
มา ตีไฟอย่างเดียวพี่
ไอ้เอาป้อมอยู่ไอ้เอาป้อมอยู่กูบ่สนใจหมู่เลยเด้นี่
เอาอย่างเดียว
เอาเห็นแล้วมัน
Your team has destroyed a tower.
เด้อครับ
เดี๋ยวเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮา
ตามที่ผม
รอเออถ้า
เอามังกรอีกแล้วเด้อนี่
มากันได้เด้อ
รออันตีก็ได้เฮาเล่นสบายแล้ว
หามังกรหามังกรเอามังกร
เนี่ยเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนกันไปไปคันจะเอานะคันจะเอาชัวร์เด้ คันอยากเล่นต่อ
เอาชัวร์ชัวร์ชัวร์ ชัวร์ชัวร์
จะเอาได้ผมจะเอาคลิปไว้ก่อนสัน ที่กันให้มันสูงต้องให้มันขึ้น
กดไว้
มามาเขาดันคลิปเขาสูงแล้ว
ไปบ่อยดีไหม
โอ้ย
บ่มีอันตีเล่นเด้อ
น้ำหมา
แต่ว่าน่าจะไหวอยู่ บิวตี้มีอันตีแล้วเนี่ยไอ้ก็
มีเข้าไปละ
จักวิเหลือเจ้าเหลือเจ้าวิ มีแล้วมีแล้ว
ตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียว
บ่ตีบ่ตีตีคนตีคน
ป้อมมันตีว่าเดี๋ยวเร็วเร็ว
ตีคนมีก่อเกิดมีเกิดมีเกิด
Enemy has been defeated.
ขาคนก่อน
Double kill.
มีนะ
โอ้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ากับเบิดหามึงเอ้ยมาเซ็งแฮะ
ก็เรียกแต่ว่าบักอันนี้ไม่ค่าเล่นบ่เป็นคนเล่นถ้าตายกันเล่นตัวเดียวว่าได้การ
อ้าวเฮียนกู
ดาเมจมันค่อนข้างเวอร์บักไอ้โรเลียน
เบิ่งการเงินดูเบิ่งการเงินดูเอาสกิลฟาร์มรวยมาดินี่เพิ่งลองเบิ่งดินี่
หลับเลย รวยแหละเนาะ
16,000รวยอยู่